อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น เห็นแต่ว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันเอง ความรู้เกิดขึ้นมาและความสงบเกิดขึ้นมาความระงับเกิดขึ้นมา หากว่าเมื่อเรา จบประการอะไรก็ช่างมันเถอะให้รวมกำลังลงตรงนี้เลย อันนี้เอง ที่ว่ามันเป็นบ่อเกิดของปัญญา แล้วก็เป็นอารมณ์ ของวิปัสสนา เอาอันนี้เป็นอารมณ์อยู่เสมอ คือเอาที่ว่าอันนี้มันไม่แน่ นี่เป็นอารมณ์ อย่างใดก็ตามมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน อันนี้จะพาให้พวกเรานั้นพ้นจากความสงสัย เพราะว่าไอ้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่เรียกว่ามันไม่แน่มันไม่เที่ยง มันจะหมุนรอบตัวมันอยู่ เกิดขึ้นมาอยู่ทุกเวลาเห็นอยู่ทุกขณะ วันนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้ เห็นอาการทั้งหลายเป็นอยู่อย่างนั้น เราก็ทอดอะไร เราก็ทอดอะไร อย่าไปสงสัยในการประพฤติอย่าสงสัยในการปฏิบัติของเรา ถ้ามันสงสัยในการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วมันเป็นทุกข์มันก็ไปยึดมั่นถือมั่น อันนี้เป็นเครื่องมือที่จะถอนความสงสัย เป็นเครื่องมือมือที่จะถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากอารมณ์มันนั้น ให้เรามองเห็นธรรมะอย่างแจ้งชัด คืออันนี้เองไม่ใช่อื่นไกล แต่เมื่อเราแก้ตัวเราไม่ได้นั่นก็เรียกว่ามันคิดเกินไปหรือมันคิดไม่ถึง ของธรรมะ อันนี้เป็น คู่มือของผู้ประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ว่า ใจเรายังไม่สงบจากอารมณ์เหล่านั้น ก็ให้เราเข้าใจว่าอารมณ์เหล่านั้นมันไม่แน่ อยู่เสมอทีเดียวล่ะ อยู่เสมอทีเดียว ให้เข้าใจว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นอย่างนั้น เช่นว่ารูป ผู้ประพฤติปฏิบัติติดในรูป เป็นตัวอย่าง เราได้ดูเราได้พิจารณาตามความจริงเนี่ยครูบาอาจารย์สอนว่ารูปนี่มันไม่สวยนะ มันสกปรก ไม่น่าปรารถนาทางร่างกายตนแด่บุคคลอื่นอันนี้เป็นคำสอนของพระ แต่ยังเหลือจิตใจของเราที่มันแฝงอยู่มันยังไปชอบมันยังไปรัก อันนี้อันหนึ่ง อยู่อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวมัน มันยัง ยังจะรู้ว่าอันนั้นมันสวยมันงามอยู่เราก็แย่งกันไปตลอดเวลา มันเข้าใจว่ามันสวย เราก็บอกมันว่าอันนี้มันไม่สวย อันนั้นมันแน่นอนเราก็บอกอันนี้มันไม่แน่นอน อันนี้มันเป็นแก่นสารแล้วก็อันนี้มันก็ไม่แน่นอน อยู่เรื่อยอย่างนี้ปฏิบัติลุกไปเรื่อยๆอย่างนี้ อันนี้เราจะเบาใจของเรามีทุกข์เกิดขึ้นมาเราจะเบาใจเป็นเป็นที่พักของเรา เมื่อดำเนินการประพฤติปฏิบัติต่อไปจิตใจเรามันจะรู้อย่างนั้นแหละมันก็จะเห็นอย่างนั้น เมื่อมันเห็นเช่นนั้นในความยึดมั่นถือมั่นของเราแล้วมันก็คลี่คลายออกมาจากอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น